สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ แล้วก็ FC ของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ Triumph T120 ครับ บอกได้เลยครับ คันนี้รถผมเอง นานมากนะครับ ที่รถคันนี้กว่าจะกลับมาประกอบได้อีกครั้งนะครับ แล้วก็ประกอบมาขี่ได้นะฮะเป็นรถ T120 นะครับตัว เป็นตัวรุ่นปีประมาณสัก 17 ได้ครับ เป็นรถสีเทานะครับคันนี้อ่ะฮะวันนี้เดี๋ยวผมมาดูรีวิวอะไหล่นะครับ แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละส่วนกันนะครับ แล้วก็ใครที่ออกรถมาใหม่ๆนะครับ อยากได้เป็นสาย touring สายเดินทางนะครับ แล้วรถมีประสิทธิภาพในการใช้งานค่อนข้าง work นะครับในการ setting รถนะฮะวันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่ารถผมเนี่ยใช้เดินทางเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูกันดีกว่า มาครับเริ่มจากล้อหน้าก่อนเลยนะครับล้อหน้าเนี่ยอย่างพวกยางพวกอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ที่เราเน้นใช้กันนะครับหนึ่งก็เป็นสำหรับรถที่ใช้ขี่ เดินทางเป็นส่วนใหญ่นะครับ ที่เราเน้นกันยางก็จะมี Pirelli MT60 นะครับแล้วก็มี Bridgestone นะครับ Bridgestone ก็เป็นตัวนี้นะฮะที่นิยมกันนะครับ ก็มี 2 ตัวนี้ที่ผมแนะนำทุกท่านนะครับ ที่ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ โดนฝนก็ไม่ลื่นนะครับ โดนเส้นถนนก็ไม่ค่อยปิ้นหรือว่าแบบอะไรนี้มากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้คันนี้ผมเลือกใช้เป็น Bridgestone นะครับ Bridgestone รางค่อนข้างที่จะรีดน้ำเยอะนะครับ เอาไว้ลุยหน้าฝนด้วยอะไรด้วยใช้ได้ดีนะฮะตัวนี้ครับราคาอยู่ประมาณ 13,500 ครับไม่เกินนี้นะฮะมีค่ายางในประมาณ1,000ใส่ถ่วงร้อยอีก1,000ก็จบประมาณสัก 15,000ประมาณนั้นนะฮะมาเลยครับต่อมาก็จะมีกันสะบัดครับ ชุดกันสะบัดอันนี้จะเป็นตัวสีเงินนะฮะกันสะบัดสีเงินจะอยู่ที่ 13,000ครับแต่คนนิยมสีดำมากกว่าครับแต่ผมงบน้อยครับเลยใส่สีเงินนิดนึงนะครับชุดกันสะบัดอยู่ที่ประมาณ 13,000แล้วก็มีชุดขานะครับชุดขากันสะบัดของเขาเนี่ยอยู่ที่ราคา 2,000 บาทนะครับตัวนี้จะมีชุดขาเนี่ยมี2ตัวมีตัวนี้กับตัวนี้นะครับทั้งชุดเลย สามารถติดตั้งเลยครับสำหรับรุ่นหม้อน้ำเกือบทุกตัวนะครับเรามีขายเกือบหมดแล้วรุ่น oil cool อะไรพวกนี้เราก็มีหมดทุกรุ่นนะครับชุดขาอยู่แค่ 2,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ มาต่อมาขึ้นมาตรงไฟเลี้ยวครับเอ้ยทำไมต้องเปลี่ยนไฟเลี้ยวด้วย ไฟเลี้ยวสำหรับคนที่ใช้มันนานหรือรถที่เกิน 3-4 ปีไปแล้วที่ยังใส่ไฟเลี้ยวเดิมอยู่มันชอบหักสำหรับคนที่หักจะรู้กันเลยว่าเฮ้ยแม่งใช้ไปแล้วหักเฮ้ยใส่ตัวไหนดีเราอยากคงความ รถยังคงความคลาสสิกอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ยังเป็นรูปแบบหน้าตาใกล้เคียงกับของเดิมนะครับผมแนะนำไฟเลี้ยวชุดนี้ครับของโมโทนนะฮะไฟเลี้ยวตกคู่ละ 3,500 บาทนะครับคู่หนึ่ง 3,500 แล้วก็ต้องมีอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ตรงรุ่นนะครับตัวนี้อยู่ 2,100 หรือว่าคุณอาจจะไม่ชอบของโมโทนก็ได้ซื้ออะแดปเตอร์ไปแทนนะฮะอะแดปเตอร์เนี่ยตกคู่ละ 2,100 นะฮะ 2,100 เนี่ยส่วนใหญ่ใส่ไฟเลี้ยวอะไรก็ได้เสียบใส่เข้าไปได้เลยนะฮะตามที่เราต้องการขอให้เป็นไฟเลี้ยวให้เป็นแท่งเป็นน็อตนะครับ แทงเข้าไปนะครับเพราะว่ามันใช้น็อตล็อกด้านหลังนี่อีกทีหนึ่งไม่ต้องใช้น็อตตัวเมียล็อกนะครับใช้น็อตแบบใช้ยันเอานะฮะตัวนี้ด้านหลังนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูมีตัวเล็กๆตรงนี้นิดหนึ่งเท่านั้นเอง สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนไฟเลี้ยวหรือ ไฟเลี้ยวเดิมหักยังอยากใส่ที่เดิมทุกอย่างที่เดิมแบบอะไรเงี้ยซื้อชุดนี้ได้เลยครับแต่เป็นไฟเลี้ยวเนี่ยไม่ใช่ LED นะครับยังเป็นหลอดไส้แบบธรรมดาธรรมดาปกติเหมือนเดิมนะฮะแต่ความสว่างนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็สว่างมากด้วยนะครับนี่ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ชิวหน้าครับชิวหน้าครับชิวหน้ากีวี ชิวหน้ากีวีของเรานะครับราคาอยู่ที่ 6,900 บาทแต่มีแค่ร้าน WSW เท่านั้นที่มีขาเสริมตัวหน้าตัวนี้ให้นะครับขาเสริมตัวนี้ ทุกทีจะไม่มีชุดจับข้างบนนะครับแยกก่อนนะครับคันนี้จะออปชั่นเยอะนิดนึงมีขาตัวนี้ให้ครับอีก2ชิ้นนะครับราคาเพิ่มมาอีก 1,500 บาทเป็น 8,400 บาทนะครับชุดนี้จะจับทั้งหมด4จุดมีก้านแล้วก็มีขาจับตรงนี้ นะฮะให้ครบชุดนะครับอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองถามว่าทำไมต้องใส่ชิวกีวีล่ะชิวกีวีเป็นชิวที่สูงที่สุดเป็นส่วนใหญ่ที่เรามีขายกันแล้วก็เป็นมาตรฐานนะครับแล้วตัดลมได้ดีนะฮะอย่างตัวสัดส่วนของผมเนี่ยสามารถ นั่งคล่อมได้โดยที่ เลยหัวไปเลยนะฮะเวลาที่เราขับขี่เนี่ยมันตัดลมแล้วเลยไปเลย นะครับเดี๋ยว ให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับเวลาเนี่ยสรีระอย่างเงี้ยลมมาปะทะปุ๊บแล้วตัวเนี้ยมันแหงนขึ้นอีกนิดนึงมันจะตัดลมเสยขึ้นมาอย่างนี้หมดเลยครับเราขี่ได้แบบสบายๆผม จะบอกได้เลยครับจากการเทสของผมนะครับอย่างเงี้ย ใส่ชิวตัวนี้เข้าไปใส่ขาหน้าเสริมตัวหน้าเข้าไปนะครับสามารถตัดลมได้เนี่ยผมขี่อยู่รถตัวเปล่านะครับไม่บรรทุกของนะจะได้อยู่ความเร็วประมาณสัก170เนี่ยนิ่งๆเลย ไม่ต้องทำอะไรเยอะแบบขี่บิดได้แบบนิ่งๆแบบสบายๆแบบหันซ้ายหันขวาไม่ต้องมานั่งเกร็งคอแบบต้านลมหรือว่าอะไรพวกนี้เลยนะครับต้องชิวตัวนี้เท่านั้นนะครับกีวีครับอันนี้แนะนำเลยนะครับสามารถสั่งซื้อที่ร้านได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดู GPS ตัวนี้ ราคาอยู่ 5,900 บาท เอ๊ะทำไมต้องใช้ GPS ตัวนี้ด้วยล่ะ เอ๊ะทำไมจะต้องแบบเฮ้ยเป็นชุดนี้ด้วยเหรอ เพราะว่าโทรศัพท์นะครับผมซื้อของมาขาจับโทรศัพท์รุ่นดีๆมาหลายยี่ห้อแล้วสุดท้ายกล้องโทรศัพท์ก็เสียโทรศัพท์ก็หล่นทุกอย่างนะครับตอนนี้เราไม่ใช้แล้วเรามาใช้ GPS แทน GPS ตัวเนี้ยสำหรับผมนะครับผมอธิบายแบบบ้านๆง่ายๆให้ทุกคนฟังนะครับ ผมจะบอกว่าทำไมผมต้องใช้หนึ่ง ตัวของเก่า ขาจับโทรศัพท์ทุกรุ่นโทรศัพท์หล่นกล้องโทรศัพท์พังยิ่งยี่ห้อดีๆเลยก็ยังไม่พัฒนาเท่ากับกล้องโทรศัพท์มันพังนะฮะ ตัวกันสั่นกล้องพังต้องเรียกอย่างนี้ว่าตัวกันสั่นกล้องพังก็โทรศัพท์ไม่พังโทรศัพท์ตัวกันสั่นกล้องพังเท่านั้นนะฮะแต่ ผมเลยคันนี้เลยเปลี่ยนมาใช้ GPS ตัวนี้ราคา 5,900 บาทอะไหล่ทุกชิ้นมีขายหมดนะครับมีทั้งหน้าจอราคาไม่แพงประมาณ 700-800 บาทสวิตช์หรืออะไรตรงนี้ถ้ามันพังนะครับมีการ service ให้นะครับแล้วก็มีรับประกันประมาณ 6 เดือน ส่วนตัวเนี้ย ผมจะอธิบายบ้านๆว่า เวลาที่เราใช้งานมันอ่ะหนึ่งเราปล่อย Wi-Fi เข้าไปก่อนเราเปิด Wi-Fi ในโทรศัพท์ก่อนนะครับเปิด Wi-Fi ไว้เดี๋ยวมันจะลิงก์เข้าไปเองนะครับเราเปิดหน้าจอขึ้นมา นี่ครับ เปิดหน้าจอขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวมันจะลิงก์กับ Wi-Fi ของเราครับต่อเข้า Wi-Fi ของตัวเราเนี่ยครับกำลังดาวน์โหลดแล้ว ดาวน์โหลดข้อมูลเข้าไปนะครับ แล้วก็จะออกมาเป็นเหมือนหน้าจอ คล้ายๆของเราเลยนะครับตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองตั้งก่อน เห็นไหมครับ เดี๋ยวตั้งไปนครชัยศรีนะครับอันนี้ก็ไล่พิมพ์เข้าไปแล้ว จริงๆแล้วที่ผมใช้ตัวเนี้ยเพราะว่ามันลิงก์แค่หน้าจอเราอะมาแค่หน้าจออันนี้เท่านั้นเองมีเบอร์โทรศัพท์ทุกอย่างครบหมดนะครับมีข้อความ message เข้ามีทุกอย่างเลยนะฮะมีไลน์ฟังเพลงได้นะครับอย่างตัวเนี้ยก็มีลำโพงในตัวแต่เราแต่ต่อตัวนี้เข้ากับบลูทูธอีกทีนะครับนะฮะเราก็สามารถที่จะอันนี้ได้เลย ฟังเพลงไปด้วยขับรถไปด้วยได้เลยนะครับตัวนี้ นะฮะ นี่ครับเราสามารถดูทั้งควบคู่ไปกันได้นะฮะ สำหรับ คนที่ชอบนะครับฟังเพลงด้วยฟังดูนำทางด้วยหรือว่าอะไรพวกนี้เห็นไหมครับมันจะมาเป็นควบคู่กันไปแบบทั้งคู่แบบทั้งอย่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการดูหรือว่าต้องการเล่นโทรศัพท์เล่นเพลงไปแบบอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ อย่างเงี้ยครับ สามารถดูได้เล่นได้ตามปกตินะครับมันแค่บันทึกจากหน้าจอ ลิงก์จากหน้าจอเราไปแค่นั้นเองไม่ต้องอัปเดตไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็ สามารถปิดเปิดต่อแบบอันนี้พวกนี้ได้กันน้ำนะครับปรับระดับได้ติดได้หลายที่นะครับแต่สำหรับคนที่ชอบ ที่เป็นแบบว่าเหมือนของผมอย่างเงี้ยทำขาจับมาแบบมาตรฐานนะครับก็คือทำจับขาจับกับขาชิวหน้าขึ้นมานะครับก็สั่งขาชุดนี้ได้ครับอยู่ที่ 3,500 บาทมีขาจับชิวแล้วก็มีก้านแบบอะไรอย่างงี้หรือว่าจะสั่งทำพิเศษตามใจท่านได้เลยนะครับสามารถมาบอกได้มาคุยกันได้นะครับตัวนี้ ตัว GPS เนี้ยผมก็เลยแนะนำอีกอย่างอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าใช้มากแล้วก็ต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้นนะฮะครับผมไม่ต้องอัปเดตไม่ต้องอะไรทั้งนั้นไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นหน้าจอมือถือเราเป็นยังไงมันลิงก์เข้าไปหมดไลน์เบอร์โทรศัพท์อะไรพวกนี้ใช้งานด้วยกันได้หมดตลอดนะครับเปิดกุญแจ1ครั้งติด1ครั้งดับกุญแจมันก็ตัดระบบหมดเลยนะครับตัวนี้ 5,900 บาทเท่านั้นเองนะฮะต่อมานะครับมาดูที่ตุ๊กตาแฮนด์ สำหรับคนที่เป็นแฮนด์เดิมยังไม่มีการเปลี่ยนนะครับไม่เคย ไม่อยากเปลี่ยนแฮนด์ไม่อยากอะไรนะครับใช้ตุ๊กตาเยื้องตัวนี้ครับตัวนี้เป็นงาน CNC ธรรมดาทั่วไปนะครับราคาอยู่ที่ 2,200 บาทนะครับราคาย่อมเยาถูกลงมาอีกหน่อยนะครับเมื่อก่อนมันจะมีของแบรนด์มันจะแพงนิดหนึ่งแต่ตัวนี้เป็นงานที่ถูกลงนะครับราคาที่ 2,000 กว่าบาทใช้งานได้เหมือนกันนะฮะ ถามว่าตัวผมอะขับขี่สบายไหมขับขี่ดีขึ้นทุกอย่างมันเอียงเข้าหาตัวทุกอย่างใช้งานได้ง่ายแล้วก็ดีมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเรามาลงมาดูอีกหน่อยหนึ่งก็คือสปอตไลท์สปอตไลท์ตัวนี้เป็นสปอตไลท์เปียนะครับราคาอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับเป็นไฟเปียตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็น2 step 2 step ของผมเนี่ยหมายถึงว่านี่เป็นอย่างนี้เลยเปิด ไฟนะครับมีมุมเปิดตัวกดเปิดก่อนนะครับ แล้วก็มี โหมดนะครับเป็นไฟสีเหลือง นะครับเปิดไฟเหลืองบนข้างบนข้างล่างเลยพร้อมกันก็ได้นะครับเหมือนไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นไฟสีขาวนะครับเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเวลาเราใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบไฟสีขาวกันมากกว่าเราก็จะเน้นตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราใช้ไฟสีขาวแต่ถ้าช่วงฝนตกหรืออะไรนะครับเราก็สามารถเปิดเป็นไฟสีเหลืองได้แล้วพอถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ไฟบนเป็นสีขาวไฟล่างเป็นสีเหลืองให้ใช้สว่างด้วยแล้วก็ตัดที่พื้นด้านล่างเป็นไฟสีเหลืองด้วยแล้วก็ปรับได้ทั้งหมด3โหมดเลยตัวนี้ถือว่าน่าใช้มากเลยนะครับถือว่าเป็นเปียอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างออกมาได้ดีแล้ว work แล้วไฟค่อนข้างเสถียรนะครับอันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดเท่านั้นเองถึงเวลาไม่ใช้เราก็ปิดไปนะครับตัวนี้ 13,500 บาทจะได้อุปกรณ์ก็คือสวิตช์นะครับ1ชุดแล้วก็ไฟสปอตไลท์1ชุดนะครับแล้วก็ชุด อุปกรณ์สายทั้งหมดนะครับที่เป็นกล่องควบคุมทุกอย่างนะครับ1เซตแต่ต้องซื้อตัวขาตัวนี้เพิ่มเท่านั้นนะครับขาตัวนี้เป็นขาจับสปอตไลท์นะครับราคาอยู่ที่650 บาทนะครับต่อ1ตัวนะฮะก็เพิ่มไปอีก1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองรวมๆแล้วประมาณใช้งบประมาณสัก 15,000 ได้ครับ นะฮะแต่เป็นสปอตไลท์ที่ดีแล้วผมแนะนำทุกท่านนะครับ ต่อมานะครับกันล้มครับกันล้มอันนี้เป็นกันล้มสี่เหลี่ยมของ WSW นะครับราคาอยู่ที่ 2,800 บาทนะฮะ ตัวนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นการหม้อน้ำครับอันนี้เป็นของ SW Motech นะครับโทษทีเป็นของยี่ห้อ Evotech Evotech จะเป็นตัวใหม่มันจะเป็นบางๆนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นเก่าหน่อยครับเป็นปีเก่านะฮะราคาอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท 6,000 กว่าบาทนั่นเองแล้วก็กันแคร้งด้านล่างครับตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ 2,500 บาทครับงานของที่ร้านนะฮะ ต่อมาเป็นแต่ แต่เราต้องใช้ยังไง เราต้องเดินทางไกลแต่ตัวนี้ครับเป็นแต่ยี่ห้อเปีย ราคาอยู่ประมาณสัก 2,000 ได้ครับตัวนี้แต่ตัวเนี้ยมันจะมีเป็นคู่ซ้ายขวามีเสียงทุ้มกับเสียงแหลม แต่เนี่ยที่ร้านเราไม่มีขายนะครับแนะนำให้ลูกค้าซื้อมาได้เลยแต่เรามีอุปกรณ์เสริมขายทั้งชุดนะครับ1ขาจับครับขาจับตรงช่วงนี้ครับราคา 3,000 ราคา350 บาทนะครับคู่หนึ่งแล้วก็มีชุดสาย delay แตรนะครับเพื่อเพิ่มเสียงเพิ่ม ค่าไฟนะครับมี delay ควบคุมมีทุกอย่างควบคุมนะครับตอนนี้ชุดหนึ่ง950 บาทนะครับชุดควบคุม delay แตรนะครับเดี๋ยวฟังเสียงแตรกันหน่อย บอกได้เลยนะครับนึกว่ารถบรรทุกมา สำหรับคนเดินทริปนะครับบางทีมันก็จะลั่นหน่อยแต่เวลาที่เราเดินทางไกลปุ๊บเนี่ยเราไปเจอยูเทิร์นเจอคนที่จะข้ามถนนหรือว่าอะไรพวกนี้ครับบางทีเราขับมาเร็วๆเนี่ย140 150เนี่ยเฮ้ยเราบีบแตรของเดิมๆไปเหมือนแตรเวฟอ่ะบีบไปแม่งก็ไม่ได้ยินแน่นอนแต่อันเนี้ยช่วยได้ครับมีประสิทธิภาพมากกว่าแต่ข้อเสียของมันก็คือยังมีอยู่เวลาเราขี่ในเมืองอย่าพลาดไปโดนนะครับ ถ้าพลาดไปโดนเนี่ยผมบอกได้เลยรถคันข้างหน้าน่าจะกลับมาหันมาด่าแน่นอน <laughs> อันนี้มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียสำหรับคนเดินทางผมแนะนำให้ติดคู่แต่สำหรับคนที่ใช้งานบ้านเรานะครับติด ซื้อมาเป็นคู่แต่ติดลูกเดียวก็ได้นะครับติดเข้าที่เดิมได้เลยนะครับไม่ต้องแปลงอะไรนะฮะมีตัวนี้ก็มีข้อแนะนำประมาณนี้ครับต่อไป กันล้มนะครับกันล้มล่างของเราเนี่ยเป็นช่วยป้องกันครับสำหรับขายเดินทางขาย touring หรือเหมือนผมอย่างเงี้ยครับคือ ผมบอกได้เลยนะผมขี่ทุกทริปล้มทุกทริปเหมือนกันล้มแปะตลอดไม่รู้เป็นอะไร <laughs> พูดง่ายๆว่าโง่แน่นอนนะมาเนี่ยเราเลยต้องใส่กระล้มล่างเพิ่มครับราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทเท่านั้นเองนะฮะสามารถ ใครที่มีกันล้มบนอยู่แล้วต้องทักถามผมก่อนนะครับว่าเฮ้ยผมมีกันล้มบนอยู่แล้วแล้วผมจะใส่กันล้มล่างได้ไหมถ้ามันเป็นเซตของที่ร้านเนี่ยมันสามารถใส่รวมกันได้แต่ถ้าไม่ใช่เซตของที่ร้านเนี่ยจะใส่รวมกันไม่ได้นะครับตัวนี้นะฮะบางทีอาจจะติดหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับจะต้องมาซื้อเป็นเซตของที่ร้านเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ถ่ายรูปของตัวเองแล้วทักมาถามที่ร้านก่อนได้นะฮะต่อมาเป็นพักเท้าทางไกลนะครับพักเท้าทางไกลอันนี้ซื้อใน Lazada Shopee ของทั่วไปได้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับแต่สำหรับผมติดตั้งเข้ามาเนี่ยเวลาที่เราขี่เดินทางไกลเมื่อยเราสามารถมาวางขาอย่างนี้ได้ครับเพื่อยืดขายืดอะไรพวกนี้ครับให้รู้สึกว่ามันสบายขึ้นนะฮะแล้วแต่แต่ละคนเลือกนะครับจะเอาแบบพับได้หรือว่ายังไงก็ได้นะครับ อันนี้ราคาอยู่ประมาณนัก500-600 บาทนะครับสามารถซื้อมาสั่งมาติดตั้งที่ร้านผมได้ต่อมานะครับ มาตรงนี้หน่อยนึง หัวเกียร์ตัวนี้ครับเป็นหัวเกียร์ยี่ห้อ Moto นะครับราคาอยู่ประมาณ1,100หรือ1,200นะครับประมาณนี้มีถึง1,500ถ้าเป็นทองเหลืองนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วย เวลาที่เราใช้รองเท้าดำกันรองเท้าเราแพงซื้อมาคู่เป็นหมื่นลูกซื้อมาคู่ 6-7 พันมาเจอยางเดิมๆของรถปุ๊บเนี่ยบอกได้เลยดำทุกลายนะครับถ้าเป็นรองเท้าสีขาวหรือเป็นสีนะฮะตอนนี้ราคาอยู่ที่พันนิดๆเองนะครับต่อไปนะครับตีนเป็ดนะครับตีนเป็ดของ Triumph นะครับจะมีแค่รุ่นแค่ Bonneville เท่านั้นนะครับ T100 กับ T120 ที่ใส่ได้นะครับราคาอยู่600กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นตัวต่อขาตั้งครับ ตัวต่อขาตั้งข้างครับเพื่อให้เตะได้ง่ายและสะดวกขึ้นราคาอยู่450 บาทครับงานของที่ร้านนะครับใช้น็อตตัวนี้ยันเข้าไปนะครับเสียบลงไปเอาค้อนตอกสักนิดนึงนะครับให้แน่นๆหน่อยแล้วก็ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปยันเข้าไปเท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตในการตัวนี้ให้ดูนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเวลาจะเตะขาตั้งครับผมไม่ได้มองเลยนะขยับมาก็เตะลงมาได้เลยแต่ถ้าเป็นของเดิมนะครับมันต้องเอาใช้ส้นเท้าเขี่ยออกมาเท่านั้นถึงจะหาเจอนะฮะแต่อย่างเงี้ยสามารถเตะได้เลยได้คล่องตัวมากกว่านะครับตัวนี้เป็นสินค้าที่บอกได้เลย ขายมา500 อันไว้ทีหลังได้แล้วนะครับจะเป็นพันอันอยู่แล้วครับตัวนี้อันนี้แนะนำครับของขั้นพื้นฐานที่ทุกคนต้องมีนะฮะ ต่อมาดูทางด้านหลังหน่อย ด้านหลังเนี่ยตอนนี้ผมใส่อุปกรณ์ไว้ซะเยอะเลย ทั้งกระเป๋า Woodpecker นะครับพร้อมเดินทางครับผมจะไปทริปเบตงอยู่แล้วต้องเดินทางเบตงนะครับอันนี้ก็ใส่เป็นชุดสาย touring ให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูเลยว่าบรรทุกจริงของจริงนะครับแล้วก็กระเป๋า Woodpecker เนี่ยค่อนข้างดีและ work นะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวใช้งานอย่างรอบที่แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะฮะเป็นทริปหน้าฝนทริปนี้ก็หน้าฝนเหมือนกันต้องใช้กระเป๋ากันน้ำ 100% นะครับก็มีกระเป๋า Woodpecker ใบบนนะครับตัวนี้ล็อกกระถานได้เลย นะฮะของผมราคา 1,500 บาทครับตัวบนตัวบนราคาจะค่อนข้างถูกนิดนึงแต่ตัวด้านข้างครับราคาค่อนข้างแพงหน่อยนะครับเพราะว่าในการวิธีการทำหรือว่าอะไรพวกนี้ค่อนข้างหลายขั้นตอนนะครับราคาอยู่ที่ 4,500 ครับตัวใบบนอยู่ที่ 1,500 ตัวบนเป็นยังไงล่ะครับ ดูก่อนตัวบนผมล็อกอะไรใช้ตัวนี้เลยครับผูกเลยครับ มันจะมีสายมาให้นะครับจะมัดตรงนี้ก็ได้หรือจะมัดกับกระเป๋าก็ได้ครับกระเป๋าตัวเดิมก็จะมันก็จะมีหูคล้องมาให้แต่อันนี้ผมใช้อย่างนี้ครับแล้วก็ใช้ดึงเร่งเอา ไม่ต้องไปพึ่งสายรัดหรืออะไรอีกต่อไปนะครับมานั่งเกี่ยวรัดนู่นรัดนี่ไม่ต้องแล้วครับเราใช้ผูกอย่างนี้เลย ปึ๊บปลดเลยครับสี่มุม ปั๊บ ปั๊บ ถือออกมาได้เลย เสร็จแล้วครับตัวนี้เราก็ผูกอยู่อย่างนี้นะครับคารถไว้ถึงเวลาเราใช้งานก็ใช้ง่ายครับกลับมาเราก็เสียบเข้าที่เดิมตลอดเวลาเราจะกลับมาปุ๊บ เสียบเลยครับ แต่ถ้ามันไม่ได้เราก็ปลดสายให้เบาลงหน่อยแล้วก็ไอ้นี่ได้เลย มันล็อกอยู่ของมันอยู่แล้วนะครับไม่ดิ้นไม่ไปไหนแน่นอน ตอนนี้กระเป๋าใบละ 1,500 บาทนะครับอันนี้ผมยังบรรทุกไม่เต็มนะครับผมยังต้องขนเยอะกว่านี้อีกอ้าวอันนี้วางไว้ก่อน ต่อมาเรามาดูตัวอื่นตัวกระเป๋าข้างครับของ Woodpecker เนี่ยอย่างเงี้ยบรรทุกจริงใส่แบบแน่นอันนี้ไปเบตงประมาณ 5-6 วันขนแม่งหมดทุกอย่างครับสากกระเบือยันเรือรบบอกได้เลย เปิดในการใช้งานให้ดูเลยครับ ว่าขนจริง แต่ส่วนใหญ่นะครับผมเวลาขนของเนี่ยผมจะใช้กระเป๋าเนี่ยคาติดรถไปเลย ไม่ถอดนะครับแต่จริงๆมันถอดมันก็แค่ปลดล็อกกิ๊บล็อกอะมันปลดง่ายนิดเดียวนะครับมีตั้งแต่จุดยึดด้านหลังจุดยึดด้านข้างสามารถล้างทุกอย่างได้หมดทุกจุดนะครับ อันนี้ดู แม่งอะไรมั่งก็ไม่รู้ ดูขนมาแล้วก็มีกระเป๋านะครับสะพายหลังอีกใบหนึ่งครับเวลาผมขึ้นห้องก็ ชักกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็ สะพายขึ้นห้องได้เลย บอกแล้วใหญ่จริง สามารถขนได้เยอะนะครับอันนี้คือขนของมาที่ว่าจะไปทริป ดู ว่า Woodpecker บรรทุกได้เยอะจริง เวลาผมอันนั้นปุ๊บผมจะแบ่งเลยวัน3วันของวันนี้อีก2วันกระเป๋าใบนี้แบบอะไรเงี้ยได้ไม่ต้องไปถอดเข้าถอดออกไปขนมันเยอะครับของทุกอย่างก็ติดไว้กับรถได้เลย ขอเก็บก่อนนะครับ พกหมดนะครับชิวหน้ายังต้องมีชิวกลางวันชิวกลางคืนพก เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับตัวนี้ อ๋อขนของไม่จะเดินทาง เรียบร้อยครับเวลาจัดกระเป๋าก็จะมีประมาณนี้นะครับกระเป๋าก็จะมีทั้งซ้ายทั้งขวาครับสามารถใส่ได้นะครับอยู่ที่เราถ่ายน้ำหนักว่า balance แค่ไหนอย่างวันนี้ อย่างชุดเนี้ยครับแล้วก็มีปี๊บหลังด้วยถ้าเราบรรทุกขึ้นไปเนี่ยถ้าเราเดินทางอย่างตอนนี้ผมทำความเร็วได้ประมาณสัก160 160 165นะครับเกือบ170สามารถเดินทริปได้แบบสบายๆรถไม่มีสะบัดนะครับแต่ก็ตั้งกันสะบัดให้แข็งขึ้นนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับมาดูชุด ตัวเบาะกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปต่อชุด rack ด้านหลังนะฮะ เบาะนะครับอันนี้เป็นเบาะ ทรงวินเทจนะครับสำหรับรถเดิมๆรถเดิมๆเนี่ยถ้าอยากแต่งนะครับนี่เลยครับซื้อเบาะแต่งลายนี้ได้เลยนะฮะ เบาะแต่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,500 บาท จะเป็นทรงแบบนี้เลยครับ ฐานล่างจะเป็นไฟเบอร์เป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ผมทำมาให้ดูทรงครับราคา 5,500 บาทนะครับเก็บเบาะแท้ของเดิมไว้เราซื้อเบาะแต่งใส่ได้เลยครับก็จะเป็นลูกฟูกนะครับเป็นอะไรที่นิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะสำหรับคนที่จะใช้งาน สไตล์เดิมๆแต่อยากแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม เราใส่ประกบกลับเข้าไปก่อน บอกแล้วของแต่งคันนี้แน่นอนต่อมานะครับเป็นชุดแหลกกระเป๋า ซ้ายขวานะครับแล้วก็เป็นชุดปี๊บ หลังทั้งหมดนะฮะปี๊บราคาอยู่ที่ 5,300 บาทอันนี้ก็จะเป็นของ BM Moto นะครับอันนี้ที่เราใช้ นะฮะสามารถใส่ของใส่อะไรได้ตามใจเรานะครับคุณภาพของใช้งานได้ตามปกตินะครับที่ร้านก็มีขายนะครับ 5,300 บาทเท่านั้นเองแล้วก็มีชุดสติกเกอร์แถมมีชุดหมอนพิงมีที่พิงหลังพิงอะไรมีให้ครบเซตนะครับตัวนี้ ออกมาเดี๋ยวเรามาดู rack กระเป๋ากันบ้าง rack พวกชุดตะแกรง rack อะไรพวกนี้ สำหรับคนสายเดินทางนะครับ ถอดปี๊บออกให้ดูก่อน นะ ถอดประกอบแยกชิ้นหมดทุกอย่างนะครับเนี่ย มา อันนี้เป็นชุด rack กระเป๋ากับชุดปี๊บนะครับชุด rack กระเป๋าชุดปี๊บเนี่ย rack กระเป๋าเนี่ยจะประกอบไปด้วย ตัวฐานหลังตัว rack กระเป๋าข้างนะครับจะต้องยกเป็นเซตถ้าไม่ยกเป็นเซตนะครับสำหรับรถที่จะใส่ปี๊บหรือใส่อะไรอ่ะมันจะหักนะครับตะแกรงหลังบอกทุกตัวเลยผมเจอมาหมดซ่อมมาหมดทุกงานนะครับไม่ว่าของคุณจะดีแค่ไหนยังไงก็หัก มีของเราเนี่ยครับที่มาตรฐานที่สุดนะฮะมีตะแกรงหลังครับตัวนี้ครับจะเป็นตัวสั้นๆมารับฐานนะครับราคาอยู่ที่ 5,000 แต่เราจะขายเป็นเซตนะครับก็คือมีตะแกรงหลังด้วยมี rack กระเป๋าซ้ายขวาด้วย rack กระเป๋าซ้ายขวาของเราเป็นแบบพับได้ราคาชุดหนึ่งอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ rack กระเป๋าข้างก็ 2,500 ตะแกรงหลังตัวละ 5,000 นะฮะแล้วเห็นตัวนี้ไหมครับมีดามหลังลงมา กันหักครับ มีดามหลังลงมาเนี่ยเพื่อรับแรงตรงปลายเนี่ย เพื่อไม่ให้กันหักเพื่อให้มันรับแรงลงมาถึงด้านล่างอ่ะฮะเราทำมาครบเซตครบองค์ประกอบทุกอย่างนะครับยังไงก็ไม่หักครับรับประกันแน่นอนอ่ะฮะแต่ถ้ารวมทั้งชุดเนี้ยจะอยู่ที่ตะแกรงหลัง แหลกกระเป๋า 10,000 บาทกระเป๋าใบละ 4,500 ซ้ายขวาอีก 9,000 อ่ะฮะกระใบบนอีก 1,500 แล้วก็มีชุดปี๊บหลังนะครับอีก 5,000 กว่าบาทนะครับครบเซตของมันเลย อ่ะ ตอนนี้ก็น่าจะมีประมาณแค่นี้นะครับสำหรับรถสาย touring เอาไว้สายเดินทางสำหรับคนที่เป็นเพิ่งซื้อรถมาอยากเดินทางอยากท่องเที่ยวหรือว่าอะไรเงี้ยขนเยอะๆบรรทุกของมาได้เยอะๆแล้วยังมีประสิทธิภาพในการเดินทาง105 106ทำความเร็วได้รถไม่ส่ายไม่สั่นนะครับก็ใส่อุปกรณ์เซตนี้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ สำหรับคนที่ชอบหรือต้องการปรึกษาไม่จำเป็นว่าต้องซื้อทั้งชุดนะครับซื้อทีละชิ้นก็สามารถเอาไปประกอบเองที่บ้านได้นะครับเดี๋ยวผมมีวิธีการสอนแล้วก็มีบางทีก็มีคลิปวิดีโอนะครับวิธีการประกอบให้ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมอุดหนุนน้ำยา pro moto ของเรานะครับน้ำยาเคลือบสีรถกับน้ำยาทายางดำนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ